ที่มาที่ไปที่มันทำให้คนตาดีกับคนตาบอดอะไปดูหนังด้วยกันได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความรู้จักกับมันก่อนคือทำไมคนตาบอดถึงดูหนังได้ทำยังไงเขาถึงดูหนังได้เข้าใจ
ค่ะ
100% เหมือนที่เราเข้าใจตอนที่มันไม่มีคนบทละครกำลังพูดอยู่ใช่คนตาบอดรู้ได้ยังไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่
ไม่มีบทพูด อืม
พระเอกนางเอกเดินจูงมือกันอยู่ที่ริมทะเลเขาจะเห็นภาพได้ยังไงนะคะเราต้องทำความรู้จักกับสิ่งแรกที่เรียกว่าเสียงบรรยายภาพนะคะเสียงบรรยายภาพมันคือตัวช่วยของคนตาบอดสำหรับสื่อต่างๆทั้งทีวีละคร
อืม
รายการสารคดีอะไรก็ตามที่เราดูด้วยภาพนะคะมันจะบรรยายในช่วงที่มันไม่มี การพูดคุยอะไรใดๆอยู่ในขณะนั้นหรือไม่ได้มีการบรรยายสารคดีให้ข้อมูลใดๆอยู่มันเป็นช่วงเงียบ หรือว่าอาจจะมีเสียงดนตรีคอแต่ว่ามันกำลังเล่าเรื่องด้วยภาพวัดวาอารามสวยงามพระอาทิตย์กำลังตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ตัวละครพระเอกนางเอกกำลังมองตากันมันเล่าเรื่องด้วยภาพอยู่แล้วก็มีเสียงดนตรีประกอบแต่ถ้าเราหลับตาเราก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้แหละที่เสียงบรรยายภาพมันเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งเสียงบรรยายภาพเนี่ยมันจะทำให้คนตาบอดนะคะเข้าใจเรื่องราวได้
อืม
100% ทีนี้พอมันเข้าใจเรื่องราวได้ 100% แล้วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยการดูหนังถ้าเราบอกว่าจะพาคนตาบอดไปดูหนังเราต้องปิดโรงหนัง เพื่อที่จะเปิดเสียงบรรยายภาพให้มันเล่นในลำโพงเดียวกันกับที่หนังมันฉายใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่รอบแบบนั้นเนี่ยถามว่าคนตาดีที่ไปดูด้วยอะสนุกไหม
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้สนุกขนาดนั้น <laughs> เพราะว่าเราเห็นภาพเราตีความด้วยจากสายตาเราได้ว่าตัวละครกำลังรู้สึกยังไงเขากำลังมองตากันอย่างซึ้งๆเราเห็นเราตีความกันได้คนตาดีก็จะไม่ได้จำเป็นต้องได้ยินเสียงบรรยายภาพนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้แต่คนตาบอดพอมองไม่เห็นมันจำเป็นจะต้องมีเสียงบรรยายภาพพอมันปิดรอบปิดโรงแบบนั้นไปเนี่ยความที่เรียกว่า inclusive มันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคนตาดีไม่ได้อยากไปด้วยหรอก ถ้าเอาเพื่อนเอาพี่เอาน้องไปก็คือไปเป็นเพื่อนคนตาบอดเฉยๆตัวเองไม่ได้สนุกมากมายหรอกแต่ว่าพอเราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการเห็นความ inclusive เห็นความที่เราสามารถทำไปด้วยกันสนุกได้เต็ม 100% เท่าๆกันทั้งคนตาดีตาบอดมันก็จำเป็นที่จะต้องให้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วย มันเลยเป็นที่มาที่เกิดแอปพรรณนาขึ้น คือแอปพรรณนาเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเสียงบรรยายภาพมันเป็นช่องทางหนึ่งในการรับฟังเสียงบรรยายภาพแต่ช่องทางนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เราถือ โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันที่มีเสียงบรรยายภาพเนี่ย ไปกับเราในโรงหนังแล้วเมื่อเราต้องการจะฟังเสียงบรรยายภาพเราใช้หูฟังฟังเสียงบรรยายภาพไม่ต้องรบกวนใคร คนตาบอดสามารถที่จะเข้าไปนั่งดูกับเพื่อนตาดีไปนั่งดูกับพี่น้องหรือแม้กระทั่งไปคนเดียวแต่ว่าซื้อตั๋วหนังในรอบเดียวกับที่คนอื่นๆทั่วๆไปอะค่ะเข้าไปดูหนังได้เลยค่ะคุณหมิง
อืม อ๋อนี่โอเคนี่เห็นภาพแล้วอ๋อนี่คือบรรยากาศที่โรงหนังเลยก็คือคนตาดีก็ดูหนังในโรงเดียวกันกับคนตาบอด คนตาบอดก็คือมีโทรศัพท์แล้วก็มีตัวแอปพลิเคชันเนี้ยอยู่ในมือแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่หูฟังแล้วก็ดูหนัง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปด้วยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ในหูเขาก็จะได้ยินเสียงบรรยายตามเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นบนจอทั้งหมดเลยใช่ไหมคะคุณโบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่มาของการที่มันซิงค์เชื่อมต่อเสียงบรรยายภาพได้ตรงกันเป๊ะๆเลยเนี่ย มันเกิดจากการที่ แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยค่ะ มันทำเสียงบรรยายภาพของหนังเรื่องนั้นใส่เอาไว้ในแอปล่วงหน้านะคะ แล้วมันจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า audio recognition audio recognition audio ก็คือเสียง recognition ก็คือการ detect การหาเสียงที่มันตรงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำเสียงบรรยายภาพทิ้งไว้ในแอปแล้วเนี่ยพอเขาก็เดินเข้าไปถึงถือมือถือตัวเองเข้าไปในโรงหนังปุ๊บเขา เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา กดปุ่มเชื่อมเสียงบรรยายทันทีตอนที่หนังเริ่มฉาย สิ่งที่แอปทำก็คือจะฟังเสียงหนังที่มันกำลังเล่นอยู่ในขณะนั้นเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะไปค้นหาว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังเรื่องอะไรในฐานข้อมูลของมัน พอมันเจอปุ๊บมันรู้ว่ามันเป็นหนังเรื่องวิมานหนามเล่นอยู่ในนาทีที่
อ่า
1.03 หนังฉายไปแล้ว 1.03 มีเสียงตรงนี้แอปได้ยินแบบนี้ แอปมันก็จะเปิดเล่นเสียงบรรยายภาพที่อยู่ในเครื่องเนี่ยนะคะให้ฟังมันก็จะตรงกันกับวินาทีเดียวกันที่หนังกำลังฉายอยู่พอดีเป๊ะๆเลย
คุณโบค่ะคนที่ตาบอดตั้งแต่เกิด เวลาเขามาฟังเนี่ยเขาจะเข้าใจจริงๆใช่ไหมว่าสิ่งที่บรรยายเนี่ยคืออะไรแล้วกับเหมือนกับอินเข้าไปด้วยจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นคำถามแรกแรกที่โบตั้งคำถามตัวเองตอนทำโครงการนี้เหมือนกัน ในฐานะที่เราเป็นคนที่ก็ไม่มีเพื่อนเป็นคนพิการเนาะหมายถึงว่าแล้วเราก็ไม่เคยมองไม่เห็นมาก่อนด้วยอย่างมากก็แค่ปิดตาข้างหนึ่งเวลาตาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามนี้ถามเหมือนกัน
อืม
ทีนี้โบก็เลยย้อนกลับไปคิดว่าณวันนั้นเราสงสัยเราก็ถามน้องตาบอดคนหนึ่งเหมือนกันว่า เราพาน้องตาบอดไปเที่ยวเขาใหญ่ เขาก็บอกว่าเขามองไม่เห็นแต่เรายืนอยู่บนหน้าวิวภูเขาที่สวยมาก โบก็ถามเขาว่า เนี่ย สิ่งที่พี่เห็นตอนนี้คือภูเขาสีเขียว ลูกใหญ่มาก หลายๆลูกซ้อนกันอยู่ ท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นสีฟ้า แล้วมันก็มีเมฆเป็นกลุ่มเล็กๆสีขาวเนี่ยลอยลอยลอยอยู่โบถามว่า เราเห็นอย่างเงี้ยพี่เล่าให้ฟังแบบเนี้ยในหัวภาพของเรามันเป็นอะไร เขาก็บอกโบว่า เขาอะไม่เห็นหรอกว่าภาพมันเป็นอย่างเดียวกับที่ เราเห็นหรือเปล่า ถ้าอย่างน้อยคนที่เคยตาดีมาก่อน หมายถึงเราค่อยตามมาบอดทีหลัง อาจจะพอทำจินตนาการได้
อาจจะพอจินตนาการได้ใช่
แต่ภาพของคนตาบอดที่ตาบอดสนิทมาตั้งแต่กำเนิดเลยเนี่ย ในเซนส์ของการรับรู้ของเขาเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าพี่บอกว่ามันเป็นอย่างนี้ ด้วยโทนเสียงต่างๆ มันแปลว่ามันสวย เขาก็จะอินไปกับความรู้สึกสวยของเรา หรือสมมุติเราถามเด็กตาบอดที่เราเคยไปทำงานที่โรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยว่าหนูอยากได้สีอะไร บางทีเราไปทำกิจกรรมระบายสีภาพนูนกับเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เราถามว่าอยากได้สีอะไรเขาสมมุติว่าเขาจะระบายบ้านตัวเขาเอง เขาก็จะบอกว่า เขาขอบ้านเป็นสีน้ำตาล เพราะน้ำตาลเป็นสีของไม้ คือตอนเด็กๆเด็กๆก็จะถูกเรียนรู้เซนส์เหล่านี้มา หรือว่าเราถามสีเขียว เขาก็จะบอกสีเขียวเป็นสีของต้นไม้ใบไม้ มันก็จะสดชื่น อะไรประมาณนี้ คือเขามีเซนส์ของ มีสัมผัสของการรับรู้ว่าสีไหนให้ความรู้สึกกับเขาแบบไหน แน่นอนเขามองไม่เห็น แต่มันคือ perception ของเขาอะค่ะการรับรู้ของเขา
ความรู้สึกใช่ไหมคะการรับรู้เขาอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นภาพในหัวแต่ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อสิ่งสิ่งนั้นในเสียงที่เขาได้รับการบรรยายเนี่ย
ใช่ สี
เขาก็สามารถรับรู้ได้
ใช่สีแดงเป็นสีของไฟ
นี่น่าสนใจ
สีแดงเป็นสีของพระอาทิตย์มันร้อน อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ เขาบอกแบบนี้ได้ค่ะ
นับเราด้วยคน